เอาก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ หายกันไปนานมากนะ จริงๆ ผมช่วงนี้ติดธุระนะครับ ใครก็ตามผมมานานๆรู้แหละว่าผมติดธุระเกี่ยวกับเรื่องเรียนปริญญาโทผมอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะว่างกลับมาแล้วก็ <laughs> ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ แม่งไปตามผมกันใน Facebook เยอะมากเลยแบบว่าพี่หายไปไหนพี่หายไปไหนคือ ไม่ได้หายไปไหนคือติดธุระอยู่จริงๆนะจะทำหลายอย่างแล้วผมต่อทิ้งไว้หลายตัวมากเลย แล้วก็ยังไม่ได้มา รีวิวให้คุณดูเลยอ่ะทีนี้ผมเพิ่งว่างนะอ่ะมารีวิวกันดูซะหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพยายามใครจะพยายาม inbox มาผม <laughs> ไปตามบางคนไม่ไปตามผมใน Facebook ส่วนตัวพยายามไป inbox ผมใน Facebook Fanpage นะครับเพราะว่าใน Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยรับเพื่อนหรอกแล้วพอคุณ inbox มาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เปิดดูอ่ะแต่ถ้าคุณ inbox มาในแฟนเพจอย่างเงี้ยผมก็จะคอยไล่เปิดดูนะ มันก็จะผมก็จะเห็นข้อความคุณมากกว่านะถ้าคุณ inbox มาในส่วนตัวเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นผมก็นะ บางทีไม่ได้อ่านหรอก วันนี้นะครับมารีวิวกันกับเจ้าตัวเขาเรียกอะไรนะ Rising Freedom Gundam นะครับนี่เป็น SD EX Standard นะครับ จริงๆผมต่อเสร็จแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้ unbox ให้คุณดูไงผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นมา unbox ให้ดูก่อนแล้วก็ค่อยรีวิวไปในคลิปเดียวกันเลยเพราะว่าตัว SD เนี่ยมันไม่ค่อยมี detail อะไรเยอะแยะนะ อันนี้ผมสั่งมาจากร้านKidsland and Toy นะครับผมเคยพูดไป ตอนคลิปunbox แล้วมั้ง ที่ไม่ใช่คลิป unbox อย่างเงี้ยเป็นคลิปแกะกล่องว่าของมีมาใหม่อะไรบ้างนะครับ ก็ผมชอบดีเอ้ยโหกล่องนี้ตูดขาดว่ะนี่เพิ่งสังเกตอ่ะแต่มันเป็น SD นะผมไม่ได้ซีเรียส หน้ากล่องประมาณนี้นะนี่ก็จะมีคำว่าแบบ Rising Freedom Gundam นะครับ STS โทษที STTS 909 นะครับเป็น SDEX Standard นะครับจากภาค Gundam Seed Freedom นะครับตอนนี้เหมือนจะเข้าไปใน Netflix หรือใช่ไหมมันเข้า Netflix หรือว่าเข้าอะไรวะผมเห็นมันเข้าแอป Streaming แล้วผมไม่แน่ใจว่าแอปอะไรนะครับก็ไปตามดูกันได้อ่ะนี่พอผมเห็นข้างกล่องแล้วผมรู้สึกเอ้ยมันสวยจังวะแต่ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า SD มันก็จะประมาณนี้แหละเห็นข้างกล่องสวยๆอย่างนี้นะครับแม่งผ่านการทำสีมาแน่นอนเลยยิ่งไอ้รูปนี้นะโหถ้าคุณเห็นเนี่ยนะผมบอกเลยปีกด้านหลังแม่งไม่สวยอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไม่ใกล้เคียงเลยเดี๋ยวผมแกะด้านในให้ดูนะครับว่ามีมากี่แผงอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้างในเนี่ยมีมาสักประมาณ1แผง2แผงสีน้ำเงินนะครับ B1 B2 แล้วก็แผง PC แล้วก็แผงสีขาวอีก1แผงแล้วก็สีเทาแผงหนึ่งนะครับ คู่มือใบต่อก็จะคล้าย ค่อนข้างง่ายนะใบต่อรู้สึกเหมือนตัวนี้มันจะเอาไปเล่นกับตัว Rising Freedom ที่เป็นตัว High Grade ได้ด้วยนะ เนี่ยประมาณนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวไอ้กล่องนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาไปทำสีนะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวต่อเสร็จจะไปทำสีแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับวันนี้มารีวิวแบบเดิมๆกันก่อนซึ่งผมแกะ รีวิวแกะกล่อง unbox ใช้คำว่าอะไรวะ ผมต่อเสร็จแล้วอีกกล่องนึงเนี่ย มารีวิวให้ดูนะครับผมต้องบอกว่าผมแอบทำสีมันไปหน่อยหนึ่งบางส่วนแล้วกันนะเพราะว่าบางส่วนมันรับไม่ได้จริงๆอ่ะสีมันแย่มากอ่ะอันนี้เป็นขานะครับอันนี้เป็นปีกด้านหลังอ่ะเนี่ยปีกด้านหลังคุณดูเลยมันมีสติกเกอร์มาให้แค่ฝั่งเดียวนะเว้ยเห็นปะอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีสติกเกอร์มาให้โอ้โหแล้วมึงบอกว่ามึงจะแบบพลิกกลับด้านมาแล้วเห็นอย่างนี้แม่งเป็นไปไม่ได้เลยเฮียแม่งเป็นไปไม่ได้จริงๆเนี่ยไม่สวยไม่เป็นอย่างนี้เลยเพราะงั้นผมบอกเลยถ้าคุณจะเอาต่อให้สวยตัวเนี้ยต้องทำสี เนี่ยไม่สวยเลยนะครับปีกก็แบบเว้าๆนะเห็นไหมถ้าคุณมีสีก็ทำไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะยังไม่ลง detail แขนโล่นี่แบบดูสภาพย่ำแย่สติกเกอร์ให้มาถ้าถามว่าเนื้อพลาสติกเนื้อสติกเกอร์มันดีไหมมันดีนะผมรู้สึกว่าเนื้อสติกเกอร์ของพวก SD อ่ะมันจะแบบ เกรดมันดีว่ะผมอธิบายไม่ถูกว่ะแต่ว่าตรงส่วนหัวแล้วก็เขาเนี่ยผมแอบเอาสีทำสีไปนิดนึงนะครับตรงส่วนเขาเพราะว่าถ้าคุณแปะสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์มันจะให้มาแค่ตรงส่วนที่เป็นไอ้นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไม้ชี้กายสิทธิ์กูไปไหนวะเอาพู่กันก็ได้ เนี่ยนะครับถ้าคุณแปะสติกเกอร์สติกเกอร์มันจะให้มาแค่ตรงนี้เว้ยมันจะให้มาถึงแค่สุดเขาแค่นี้มันจะไม่ให้สติกเกอร์ตรงนี้มานี่เนี่ยไอ้ตรงที่ผมเอาพู่กันรูปอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นสีทองเว้ยแม่งจะเป็นสีขาวคุณไปดูคลิปรีวิวของคนอื่นก็ได้คุณก็จะรู้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยแม่งเป็นสีขาวแล้วแม่งอุบาทมากเลยผมก็เลยต้องทำสีพอผมทำสีเสร็จแล้วผมก็อ่ะไหนๆมีสีอยู่แล้วก็เลยทำสีไอ้ตัวสีแดงนี้ไปด้วยเลยนะครับเป็นสติกเกอร์ที่แปะยากนะครับตรงเขาเนี่ย แต่มีอีกที่หนึ่งที่แม่งแปะยากกว่าแล้วแบบโอ้โหโคตรหัวร้อนอ่ะเดี๋ยวผมบอกนี่แขนแล้วก็ปืนนี่แบบ ปืนนี่ผมแอบแต้มสีมันไปนิดหน่อยนะครับจริงๆจะแต้มให้เยอะกว่านี้แหละแต่ยังขี้เกียจอยู่ไว้เดี๋ยวขยันมาแต้มแล้วกันนะนี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งแต้มให้ดูอันนี้ผมก็แต้มไปเล็กๆน้อยๆนะครับให้มันแบบพอมีกิมมิคมีอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมผมก็ใช้ เดี๋ยวบอกสีที่ใช้ด้วยดีกว่าของในข้างในไม่มีอะไรแล้วนะ ขออนุญาตเก็บพู่กัน ตรงส่วนหัวนะครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนหัวเอามึงออกไปให้หมดเลยเกะกะส่วนหัวเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าต่อเสร็จแล้วค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รอยประกบเนี่ย ผมก็แอบเสียดายนะรอยประกบมันผ่ากลางหัวไปนิดนึงนี่เห็นไหมมันผ่ากลางหัวไปนิดนึง ถ้ารอยประกบมันสามารถเก็บได้ดีกว่านี้มันก็จะดีนะแต่ว่าSD มันราคาต้องประมาณ200 300ก็โอเคอยู่แหละ SD ทั่วไปมันก็ประมาณนี้ป่ะผมไม่ได้ต่อ SD นานอะ EX Standard มันจะประมาณนี้แหละมั้งเท่าที่ผมเข้าใจอะนะ สีตรงเขาผมใช้สีทองผมใช้อันนี้นะครับเป็นCitadel นะครับขอเป็น Water Base นะครับเป็นสีสูตรน้ำนะครับเป็น Retribute Armor นะครับแล้วก็สีแดงนี้ผมใช้เป็น Vallejo นะครับRed Vermilion นะครับ Vermilion มันก็จะได้สีแดงประมาณนี้เห็นไหม มันก็ประมาณนี้สวยดีนะครับผมแนะนำว่าแต้มสีเหอะนะถ้าใครซื้อมาถ้าคุณไม่แต้มมันไม่สวยจริงๆว่ะตรงเขาอะ หรือใครมี Gundam marker ก็ใช้ได้นะผมว่าสีอย่างนี้ก็โอเคอ่ะเนี่ยอันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆพวกซากุระเพนเนี่ยเพนทัชโกตัวนี้ก็โอเคนะครับใช้แต้มได้เหมือนกันแล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะแต่แนะนำให้แต้มแต่ว่ามันจะแต้มยากนิดนึงไอ้ตัวนั้นอะหรือไม่คุณก็แต้มแค่สีทองก็ได้แล้วก็สีแดงเอาสติกเกอร์แปะเอาก็ยังโอเคนะครับก็แนะนำว่าแต้มเถอะไม่งั้นมัน มันดูขัดตาเพราะเขา มันทองแค่แบบบางส่วนอะมันไม่ได้ทองทั้งหมดมันทองแค่นี้ อ่ะส่วนหัวนะครับมาดูถอดมาส่วนตัวเอา <laughs> ไอ้นี่ผมถอดหลุดไปนะมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ที่แขนนี่จริงๆมันจะมีไอ้นี่มาสะกิดอยู่นิดนึงนะแต่ว่า ใส่เข้าไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ อ่ะส่วนตัวนะครับส่วนตัวจะมาเป็นพลาสติก2ชิ้นประกบหน้าหลังโง่ๆเลยไม่มีอะไรอีกมีแค่นั้นนะมีพลาสติกชิ้นหน้าชิ้นหลังนะครับมีประกบกันนะครับคุณก็จะเห็นรอยผ่ากลางมาเลยเนี่ยเห็นไหมนี่รอยผ่ากลางมาอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม ที่เหลือที่คุณเห็นเป็นสีๆคือสติกเกอร์ล้วนๆเดี๋ยวผมหาดาบกายสิทธิ์ก่อนอ่ะผมเจอละนี่ beam saber <laughs> ตัวนี้สติกเกอร์นะครับแปะเนี่ยนี่ตัวนี้แปะสติกเกอร์ไว้นะครับนี่สีแดงนี่ก็สติกเกอร์นะครับใครมีสีผมก็แนะนำให้แต้มเอาก็ได้นะพวกชิ้นสีแดงอะไรพวกนี้มันก็น่าจะสวยกว่าเนี่ยใช้เนี่ย vermilion ผมอันนี้ผมใช้บ่อยนะครับสีผมใช้วาริโอเนี่ยผมจะใช้สีแดงน้ำเงิน2โทนนี้เผื่อใครไปซื้อตามก็ได้เนี่ยน้ำเงิน gundam เนี่ยผมจะใช้อยู่เนี่ย vermilion กับ dark blue นะครับรหัสสีมัน70930กับ70909เนี่ยสองอันนี้ผมใช้บ่อยๆนะครับ นะอันนี้เป็นสีแดงเป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นี่สีเทานี่ก็เป็นสติกเกอร์แล้วก็สีขาวนี่ก็เป็นสติกเกอร์ล้วนๆนะครับสีแดงอันนี้ผมแอบแต้มไปนิดนึงนะครับใช้ไอ้ vermilion red เมื่อกี้เนี่ยแหละ ของวาริโอเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมก็แต้มสีแดงไปหน่อยนึงอ่ะประมาณนี้ส่วนตัวนะครับจุดขยับผมไม่ต้องพูดแล้วมั้ง SD มันก็คือ SD อ่ะถัดลงมาจากนี้ก็ต้องเป็นขาปะ เนี่ยขาด้วยความที่มันเป็น SD นะครับข้อต่อส่วนมากเนี่ยมันจะเป็น ball joint นะครับขามันก็เป็น ball joint โง่ๆเนี่ย ขยับได้นิดหน่อยนะครับขางอไม่ได้นะขาเป็นมาชิ้นเดียวนะครับขยับได้อีกทีก็คือตรงช่วงข้อเท้าเลยนี่ข้อเท้าขยับได้นะครับแล้วก็ไอเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืน railgun ด้านข้างมันอะเนี่ยปืน railgun ด้านข้างมามันมาชิ้นเดียวอย่างนี้นะครับคือมาทั้งชิ้นเลยนี่ขยับไม่ได้ถ้ากางไม่ได้ถ้าคุณจะกางคุณต้องตั้งมันขึ้นอย่างนี้เห็นไหมไอ้นี่มันก็จะมาด้วยมันก็จะดูแปลกๆประหลาดนิดนึงเพราะงั้นผมว่าเอาไว้ด้านล่างอะสวยดีแล้วนะ กระโปรงส่วนนี้จริงๆมีสติกเกอร์มาให้นะครับแต่ว่าผมก็ทำสีไปดีกว่านี่ตรงนี้มีสติกเกอร์มาให้แต่ว่าสติกเกอร์แปะยากมากผมก็เลยเลือกที่จะทำสีมันดีกว่านะครับสีแดงนี่จริงๆตอนแรกก็ว่าจะทำด้วยแต่ว่ายังไม่ว่างทำนะฮะแล้วก็อันนี้มันมาเป็นสีเดียวกันเลยผมก็ตัดเส้นแล้วก็เอาสีแดงไอ้เนี่ยแหละ vermilion ทาไปนิดนึงนะครับนี่ ขาตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับนี่เป็นสติกเกอร์เนี่ยคุณเห็นทั้งชิ้นอ่ะมันคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือ part สีขาวล้วนๆเลยแล้วมันก็แปะสติกเกอร์เอานี่ก็สติกเกอร์นี่ก็สติกเกอร์นะครับเห็นปะเนี่ยตรงเท้าเนี่ยไอ้ตรงประกับเท้าด้านบนนี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับประมาณนี้นะครับ SD มันไม่ค่อยมีอะไรมากอันนี้กูยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ลบตัดเส้นเลยอันเดี๋ยวลบซะหน่อย ไหนๆเห็นแล้วเดี๋ยวลืม ลบโชว์ไป นี่นะครับเรียบร้อยเนียน ปิดฝาเก็บไอ้ขวดปั๊มอย่างนี้ดีนะใครที่แบบตัดเส้นชอบตัดเส้นกันพาอย่างเงี้ยมีขวดปั๊มนี้ก็ สบายไปเยอะเลยกลิ่นแรงมากถัดมาส่วนแขนจะมีเบ้าที่เป็นตัว ball joint ต่อกับตัวไหล่นะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือ shoulder มันนะไหล่ขยับไม่ได้นะครับอันนี้เป็นชิ้นฟิกตายแล้วก็ ตรงส่วนนี้เป็นสติกเกอร์นะครับเห็นไหมนี่อันนี้เป็นสติกเกอร์ส่วนอันนี้ผมแอบทาสีไปนิดนึงมันมาแยกชิ้นกันนะชิ้นหัวไหล่กับชิ้นไอเนี้ยอันนี้มันแปะเข้าไปเอามาต่อกันนะครับมันไม่ใช่ชิ้นเดียวกันเห็นปะ แต่ว่าไอ้ตรงกลางเนี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินผมก็แอบทำสีไปหน่อยนึงให้มันเป็นสีแดง เสร็จแล้วมันก็เอาไหล่มาต่ออย่างงี้ง่ายๆเลยตรงแขนเนี่ยตรงช่วงข้อศอกอะงอได้ไม่เยอะก็ตามสไตล์ไฮ ตามสไตล์ SD นะครับงอได้นิดหน่อยประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่แน่นแน่นหนามากเลยเป็นตัว SD ที่ต่อแล้วรู้สึกแน่นหนามากเลยอะถ้าเป็น SD ยุคเก่ามันต่อแล้วมันไม่รู้สึกอย่างนี้นะ แขนข้างนึงเหมือนกันนะครับแค่ว่าฝั่งนี้ไม่มีโล่สามารถถือโล่ได้ไหมไม่ได้โล่ติดได้ฝั่งเดียวนะครับก็คือฝั่งนี้ที่มันมีเนี่ยมันมีเดือยออกมาเลยนะเห็นไหมฝั่งนี้มีเดือยมารอเลยมันก็จะติดโล่ได้นะครับอีกฝั่งนึงติดไม่ได้นะโล่ขยับได้2 step อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะดูแปลกๆนะครับใส่ไว้ ด้านนี้ดีกว่าเนาะ ประมาณนี้แขนข้างหนึ่งผมทำเหมือนกันนะครับชิ้นส่วนตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะนี่สติกเกอร์ตัวนี้แม่งสติกเกอร์เยอะมากเลยแต่ว่า SD มันก็คือแบบ มันก็เท่านี้มันก็เป็นสติกเกอร์ล้วนๆอยู่แล้วอะเข้าใจกันได้เนาะ อันนี้ปืนนะครับเคยให้ดูไปแล้วตอนต้นคลิปประมาณนี้แล้วกันนี่ทำสีไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะเห็นไหมเอาสีไอ Citadel ได้แหละ สีเงินนี้ผมใช้ของ Citadel ที่เป็นตัว นี้มั้งใช่เนี่ยแหละ Rebelcher นะครับนี่ผมใช้ Rebelcher เอานะครับ ไปป้ายแต้มๆเอาถัดมาสุดท้ายเป็นปีกอย่างที่บอกนะครับปีกกางได้ไหมกางได้นี่แต่ว่าชิ้นนี้กางไม่ได้นะได้แค่นี้อันนี้คือกางสุดแล้วเหมือนมันจะมีตัวแบบคอยล็อกอยู่ด้านในอ่ะมันกางให้สุดได้แค่นี้เนี่ยเฮ้ยมันกางไปได้อยู่วะอ๋อไม่ได้ ถ้าต่อแน่นๆอ่ะประกบแน่นๆอ่ะมันจะกางได้ประมาณนี้เนี่ยคือสุดแล้วเนี่ยนะครับประมาณนี้สำหรับปีกจะมาเป็นแบบชิ้นตัว booster pack ชิ้นเดียวเลยอ่ะมีไอ้ตัวเนี้ยที่มันสามารถเอาไปเป็นหัวยานได้อ่ะส่วนด้านหลังนี่แบบไม่สวยเลยอ่ะผมพูดตรงๆแล้วทำไมสติกเกอร์ของผมแม่งขยันลอกด้วยวะ <laughs> แม่งลอกอย่างเงี้ยเห็นปะผมเลยบอกว่าถ้าคุณจะต่อตัวนี้ให้สวยนะยังไงคุณก็ต้องทำสีว่ะจริงคุณไม่ทำสีอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ แนะนำให้ทำสีนะครับใครมี skill นิดนึงถ้าใครจะซื้อมาต่อแล้วตั้งเล่นๆก็ พอได้ใช้คำนี้แล้วกันพอได้อยู่ นะแต่ว่าก็ระวังเรื่องสติกเกอร์มันก็ต้องทำใจนะสติกเกอร์มันก็มีอายุนะครับถ้าคุณอยากให้มันอยู่นานกว่านี้ผมก็แนะนำเอากาวยูฮูหรือว่ากาวร้อนก็ได้เอามาป้ายนิดนึงนะผมใช้อย่างที่ผมใช้บ่อยๆก็เป็นอันนี้นี่ผมใช้อันนี้นะครับมาแต้มเอาเวลาที่แบบอยากให้สติกเกอร์มันอยู่แบบนานๆเนี่ย ของ Mr. Hobby มั้งเอ้ย Hobby Mio นี่ Hobby Mio ผมใช้อันนี้นะครับ ประมาณนี้ประกอบเป็นตัว หัวใส่เข้าไปนะครับ เวลาคุณใช้สีของ Citadel ผมจะบอกว่าอย่าใจร้อนนะ ทิ้งไว้อย่างน้อยสักให้มันเซ็ตตัวเลยแล้วค่อยนี่ก็ได้นะถ้าคุณแบบว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ ทาสีรองพื้นอะสีมันจะหลุดค่อนข้างง่ายนะครับไอ้พวกสีสูตรน้ำเนี่ย แนะนำว่าใจเย็นๆกับมันนิดนึงเนาะ โอ้ประกอบเสร็จมันก็สวยอยู่นะทำไปเล่นไป นี่ขนาดไม่ค่อยทำอะไรเยอะนะ แต่สติกเกอร์แปะค่อนข้างยากนะตัวเนี้ย เพราะว่า detail มันเยอะแล้วมั้ง ผมไม่แปลงเป็นยานให้ดูแล้วกันนะ คุณคงดูแบบรีวิวคนอื่นมาเยอะแล้วอะ นี่ ถามว่าสวยไหมก็ระดับหนึ่งมือนี้ก็ถือปืนไป หน้าตามันเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ QM <laughs> ถ้าถามผมนะ ถ้าคุณทำสีดีๆอ่ะ แม่งคือแบบ QMSV เลยนะเนี่ย QMSV ไอ้พวกกล่องสุ่มกันพลาไอ้ไม่ใช่กล่องสุ่มที่มันแบบ RX 78 Freedom Strike Freedom อะไรเนี่ย ใช่เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมขอกดกล้องลงนิดนึง ประมาณนี้กำลังสวยนะครับ นี่เห็นปะ ถ้าถามว่าสวยไหมก็สวยนะ น่ารักดีนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปให้ลูกๆหลานๆต่อก็โอเคแหละ คุณพ่อช่วยต่อเป็นตัวได้แน่นอนอ่ะ ไม่ต้องใช้ skill ความสามารถอะไรเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ กางปีกแล้วก็จะ สวยนะครับ กางปีกแล้วสวยเลย แต่ด้านหลังยังไม่มองนะ SD นี่มันส่วนมากมันมองได้แต่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังมัน <laughs> พอดูแล้วแบบอุบาทจัดเลย ให้ดูด้านหลังแหม <laughs> ไม่สวยเลย นี่ขนาดผมแบบแอบแต้มสีขาวไปนิดนึงนะสีขาวเนี่ยผมแอบแต้มไปหน่อยนึง สีขาว ผมใช้ของ Vallejo เหมือนกันนะครับ Model Color จะเป็นตัวนี้โคไว้นะครับนี่อันนี้สีที่ผมใช้แต้มตัวสีขาวนี้ไปนะครับ ไปลองใช้ดูกันก็ได้แต่ผมก็จะแนะนำว่า ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงอ่ะถ้ามีความสามารถสักหน่อยหนึ่งอ่ะทำสีดีกว่าทำช่วงปีกก็ยังดีนะครับ เพราะว่าช่วงปีกนี่แบบผมรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ไหวจริงๆว่ะสติกเกอร์มันเยอะแล้วมันก็ลอกแล้วมันก็ล่อนเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นสีขาวๆนี่ไหมผมอยากให้คุณโฟกัสตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมพอไม่ทำสีแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นปัญหาไม่ค่อยสวยนะครับ เลือกเอาแล้วกัน ตรงโล่เนี่ยสติกเกอร์แปะโคตรยากเลยเนี่ยของผมลอกกระจายเนี่ยฉีกเป็นเส้นเป็นอะไรไปหมดเลยเห็นไหม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแปะเขาจะมีคนแปะเก่งกว่าผมก็ได้แต่ว่า <laughs> กูแปะได้เท่านี้นะตรงโล่เนี่ยอยากทำสีมากเลยเดี๋ยวตัวตอบตัวที่บอกว่าอีกกล่องหนึ่งอะที่แกะ unbox ให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวผมทำสีแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูว่ามันจะต่างกันขนาดไหนแล้วกันนะระหว่างเทียบกันกับต่อดิบทำสีนิดหน่อยแต้มสีนิดหน่อยกับทำสีแบบทั้งตัวเลยนะครับอ่ะก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย